สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่ตัวราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่352ครับผม EP นี้ที่352ก็มีพระสมเด็จ มาแบ่งปันวันนี้ผมแบ่งปันราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผม นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข1นะครับผม2องค์400 บาทครับผมวันนี้ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม เก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายการที่1นะครับผม นี่ครับรายการที่1ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่2ครับผม นี่ครับจะเป็นรายการที่2นะครับ นี่ครับผม นี่ครับรายการที่2ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่3ครับ นี่ครับรายการที่3ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่4นะครับ นี่ครับผม รายการที่4ราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5นี้เป็นหลวงปู่ทวดครับผม นี่หลังเตารีดครับผมนี่ปี05นี่จะเป็นรายการที่5นะครับผม ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้ง ปิดกับผมได้เลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับหมายเลข5ผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข6ครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลข6ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้ครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข6ครับ นี่ครับหมายเลข6ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7ครับผม นะครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข7ครับ นี่ครับหมายเลข7ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข8ครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข8ครับ ครับหมายเลข8ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม นะครับ นี่เป็นโรยผงตะไบครับผมนี่ เป็นหมายเลข9นะครับผม นี่ครับหมายเลข9ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10อันนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะครับผมนี่ หมายเลข10ครับผมอันนี้ นี่ครับ ครับผมหมายเลข10ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข11ครับผม ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข11ครับ นี่ครับหมายเลข11ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข12ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลข12นะครับ ครับผม ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมวันนี้2องค์400บาทเหมือนเดิมครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข12ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข13ครับผม นี่ครับจะเป็นหมายเลข13นะครับ ครับหมายเลข13ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข14ครับ ครับผมหมายเลข14ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข15ครับผม นี่ครับหมายเลข15ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข16ครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข16นะครับ นี่ครับหมายเลข16ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะหมายเลข17ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลข17นะครับ นี่ครับผม มีหมายเลข17ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข18ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข18นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข18ครับผม นี่ครับหมายเลข18ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข19ครับผม ครับผมหมายเลข19นะครับวันนี้2องค์400บาทเหมือนเดิมครับผมแต่ถ้าองค์เดียวก็250บาทครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข19ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่20ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขที่20นะครับ ครับผมหมายเลขที่20ครับผมราคา250บาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ